สวัสดีค่ะ งานประดิษฐ์งานโครเชต์ by ครูพี่แอ๋วนะคะ วิดีโอคลิปนี้ครูมีลายนี้มาแบ่งปัน สำหรับด้ายที่ใช้ในการสาธิตนะคะ ก็ยังคงเป็นด้ายไหมพรมเหมือนเดิม เข็มที่ใช้ก็จะเป็นเข็มเบอร์3/0 4/0 ตามถนัดนะคะ เรามาเริ่มกันด้วยวิธีถักโซ่ แล้วก็ปล่อยออกนะคะ เราจะเริ่มที่โซ่3เป็นหลักก่อน 1 2 3 นะคะ แล้วต่อไปให้นับที่โซ่7 1 2 3 4 5 6 7 นะคะ ลักษณะของลายนี้จะอยู่ที่โซ่7ครูจะอธิบายใหม่นะคะ ให้เริ่มต้นที่โซ่3นะคะ นับไป 1 2 3 ก่อนนะคะ แล้วลักษณะของช่วงลายก็จะอยู่ที่7โซ่ ถักโซ่ให้ได้ความยาวตามที่ต้องการ ให้ได้ความกว้างสิเนาะ ครูพูดผิด อันนี้ถักเป็นผ้าพันคอหรือผ้าคลุมไหล่หรืออาจจะทำเป็นเสื้อก็ได้นะคะ ถักให้ได้ความกว้างเป็นที่ต้องการ เมื่อได้ความกว้างเป็นที่ต้องการแล้ว เราจะขึ้นแถวใหม่ เราจะขึ้นแถวใหม่ให้เราใช้นิ้วโป้งกับนิ้วกลางจับไว้เป็นสัญลักษณ์นะคะ โซ่7 1 2 3 4 5 6 7 เมื่อได้โซ่7แล้วก็พอ1คอลงตรงที่เราจับไว้เป็นสัญลักษณ์ ลงอีก1ครั้งค่ะ พอ1คอลงช่องเดิมอีก1ครั้ง โซ่3พอ1คอ ลงช่องเดิม1ครั้ง 2ครั้ง ลักษณะของงานจะได้แบบนี้ ต่อมานะคะ โซ่หนึ่ง ให้เราจับไว้เป็นสัญลักษณ์ตรงนี้ โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็โซ่ไปอีก1 2 3ครบ3แล้วหันหลังกลับมาตรงนี้ ตรงที่เราจับไว้ตรงโซ่หนึ่ง แทงลงไปพันขึ้นมา แล้วก็ดึงออกไปเลย โซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอนับไปหนึ่งช่อง2 3 4 5 6ลงช่องที่7พอหนึ่งคอลงช่องเดิม พอครบ2โซ่3พอหนึ่งคอลงช่องเดิมอีก2ครั้ง นับ1นับ2เมื่อครบ2แล้วโซ่1ค่ะ จับไว้เหมือนเดิมโซ่ไปอีก1 2 3หันกลับมา แทงลงไปพันขึ้นมาแล้วก็ดึงออกไปเลย โซ่หนึ่งค่ะ พอหนึ่งคอนับไป1 2 3 4 5 6 7เหมือนเดิมค่ะพอหนึ่งคอลงอีกหนึ่งครั้ง โซ่3พอหนึ่งคอลงช่องเดิมอีก2ครั้ง โซ่หนึ่ง จับไว้นะคะแล้วก็1 2 3หันกลับมา ดึงผ่านไปเลย แล้วก็โซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอนับไปเหมือนเดิม1 2 3 4 5 6ลงช่องที่7นับ1 ลงช่องเดิมนะคะ นับ2เมื่อครบ2แล้วโซ่3พอ1คอลงช่องเดิม โซ่1จับไว้1 2 3กลับมาแทงช่องที่2ดึงผ่านไปเลย โซ่1พอ1คอนับไป1 2 3 4 5 6ลงช่องที่7พอ1คอลงช่องเดิม2ครั้ง โซ่3เหมือนเดิมค่ะ ลักษณะงานที่ได้จะเป็นแบบนี้ เรามาดูลักษณะของการจบแถวนี้นะคะ เราจะจบแถวนี้โดยพอ1คอ2ครั้งโซ่3พอ1คออีก2ครั้ง นะคะแล้วก็โซ่1พอ1คอนับไป1ช่อง2ช่อง3ช่องนะคะที่ครูบอกว่าให้เริ่มนับตั้งแต่ให้ เริ่มถัก3ช่องก่อนแล้วจึงนับ7นะคะเราจะมาจบแถวกันที่ ช่องที่3พอ1คอนี้ ลักษณะงานจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือแถวแรกนะคะ เราขึ้นแถวใหม่ด้วยโซ่3 1 2 3หันหลังกลับ พอ1คอลงนี่ นับ1นับ2โซ่3ค่ะ พอ1คอลงช่องเดิม นับ1นับ2โซ่1จับไว้1 2 3แทงมานี่ ดึงออกไปเลย โซ่1พอ1คอย้ายมาช่องถัดมา ย้ายมาดอกถัดมา นับ1นับ2โซ่3นับ1นับ2โซ่1 1 2 3 โซ่หนึ่ง ย้ายมาช่องถัดมา เราจะจบด้วยโซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอลงตรงนี้ ลักษณะของงานจะได้แบบนี้นะคะ ขึ้นแถวใหม่โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม หันหลังกลับ เหมือนเดิม เราก็จะจบแถวด้วยโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็พอหนึ่งคอเหมือนเดิม เรามาดูลักษณะของดอกลายนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้ จะเป็นลายง่ายๆนะคะ ซึ่งเป็นลายเดียว ลักษณะของลายก็คือว่า จะพอ 1 คอ 2 ครั้ง โซ่ 3 พอ 1 คอ 2 ครั้งนะคะ แล้วก็มาโซ่ 1 แล้วก็ทำโซ่ 3 ย้อนกลับมาโซ่ 1 แล้วก็พอ 1 คอ 2 ครั้ง โซ่ 3 พอ 1 คอ 2 ครั้ง นะคะ โซ่ 1 แล้วก็ถักโซ่ 3 ย้อนกลับมา แล้วก็โซ่ 1 พอ 1 คอ 2 ครั้งนะคะ แล้วก็โซ่ 3 พอ 1 คอ 2 ครั้ง ระยะห่างของช่องนี้ก็จะอยู่ที่ 7 นะคะ เราก็จะทำสลับไปสลับมาสำหรับลายนี้นะคะ ลายง่ายๆ ลักษณะของลายก็จะได้แบบนี้ เราก็ถักขึ้นไปให้ได้ความยาวเป็นที่ต้องการนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ